ดีครับ ขอบคุณสำหรับเกมเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับแฟนคลับผมนี่ได้ออกกำลังกายครับ ว่า ทุกคืนก่อนนอน เฝ้าวิงวอนให้ฝันฉันสวยงามได้ล่องลอยไปบนฟ้าได้เจอได้เจอนางฟ้า ดังนิทานที่เขาเล่ากัน แต่ตอนนี้ เมื่อได้พบเธอโอ้นางฟ้าดวงน้อยออกจากฝันมาเมื่อไร มันทำให้ใจดวงนี้พองโต ทันทีที่เราได้ใกล้ชิดกัน ว่าต่อจากนี้ ฉันไม่ต้องรอฝันวิงวอนให้พบใคร เพราะทุกสิ่งที่สวยงาม ที่ต้องการมีอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้ ทุกนาทีของฉันมีค่าและสวยงาม หัวใจสุขและชื่นบาน เมื่อได้ใกล้ชิดเธอ นอนกอดหมอนยามเช้า ต้องรอเวลาให้ได้ชิดกัน ต่อจากนี้ ฉันไม่ต้องรอฝันวิงวอนให้พบใคร เพราะทุกสิ่งที่สวยงาม ที่ต้องการมีอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้ ทุกนาทีของฉันมีค่าและสวยงาม หัวใจสุขและชื่นบาน ต่อจากนี้ ฉันไม่ต้องรอฝันวิงวอนให้พบใคร เพราะทุกสิ่งที่สวยงาม ที่ต้องการมีอยู่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้ ทุกนาทีของฉันมีค่าและสวยงาม หัวใจสุขและชื่นบาน เมื่อได้ใกล้ เธอ ขอบคุณครับ First Love นะครับของเอ่อเพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบนี้ฮะ เพื่อนของผมเองครับ ไม่ต้องเลยเดี๋ยวจะจับขึ้นมาเล่นเกมนะ ถูกไหมผมคิดถูกไหม ขอบคุณครับเพราะเมื่อกี้นะเห็นเอ่อเพื่อนเนี่ยออกมาแล้วเขาดีใจใหญ่เลยครับ สะใจเขามากครับ แต่ไม่เป็นไรเกมสนุกแน่นอนแต่ว่าเพลงต่อไป